ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านก็มาอยู่ในช่อง Q Lost วี ทู นี่เช่นเคยนะผมมาเออขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายในการลงคลิปไปนานพอสมควรเลยนะหรือสิบสี่บิตปะไม่รู้เอ้ย เกมแนวต่อสู้หรือเปล่าแบบลุยด่านอะไรเงี้ยครับผม อืมแม่งเลย พอดีผมไม่ค่อยสนเรื่องอะไรอยู่แล้วอ๋อโอเค อืมเอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวค่อยทดลองอืมอืมอืมปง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  ชอบ ไปเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีครับป้องป้อง ดูซิทางนี้ขึ้นได้โอ้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขวัญเซตนะครับ อืม ไปดูเขาเล่นก็อยากเล่นบ้างนะครับ อืมมาเล่นกันเถอะ เล่นนี่ อืม เป็นอะไรมา โอ้เออเสียงดัง โอ้ อ่ากดอะไรนี้เหรอกดแล้วก็กด play อ่าเรามาเล่น play กันเลยนะครับ แล้วก็รอไป อ่า อะไรอ่านอ่านไม่รู้เรื่องนะครับไม่เก่งภาษา พูดอะไรอะไรไม่รู้ แล้วก็มีไอ้พวกเอ่อ จนใต้เหรอ ตีกันเละเทะ อ่าไอ้หนุ่มนี่ก็ เดินไปละ เดิน เดินแล้วก็โดด เดินโดดเก็บเหรียญ อะไรเนี่ยนั่นนกใช่ไหม อะไรต่อยเหรอ อืม อืม ยังไม่ ยังไม่รู้ยังไม่ล้มยังไม่รู้ อ๋อมันก็ พลาดนิดหน่อยนะครับ มา ขึ้นไป อ่าแล้วอะไรเนี่ยตายเหรอไม่ตายเลย มา มาดิมาดิอ้าตกตก มาดิมาดิอ่ะนะครับ ก็เพิ่งไป โดนใช้มานะฮะไป มีเหรียญให้ด้วย โอ้ทำมันไกลจังอะ จะโดดถึงไหมน่ะ คือว่าก็ไม่กินจริงเลย มันเก็บไม่ได้ละแต่เนี่ย ฮัลโหล เออเก็บไม่ได้ช่างฮะ พันดาวแล้วเหรอ เออผ่านเร็วซะเหลือเกิน แม่ฉันเก่งนะเรา กดโอเคไป save ไปปุ๊บ อืม ต้องทำ ต้องสู้สักหน่อย อืม เฮ้ย ขึ้นไปเก็บเหรียญ เออเออแล้ว นั่นมันคืออะไร นกเหรออ๋อ หืม มันจะไปเอาที่ไหน ต่อยต่อย เฮ้ยใจเย็น มาต่อต่อต่อกัน ลงไปทางนี้เหรอ ไปทางนู้นเปล่าวะเออไปทางนู้นแหละไปทางนู้นแหละ เหรียญอยู่ตรงนู้นแหละเออ อันแน่อันแน่อันแน่ มาเอ็ดเอ็ดเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย เออ save แล้ว ซี พี ยู ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เลยกระตุกนิดหน่อย อะไรเออขึ้นไปยังไง ต่อยต่อย เฮ้ยลืมหันหลังเอ้ยลืมหันหลัง เฮ้ย มาดิ อืม ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อตอนต่อไปนะครับ รออีกไม่นานโอเค เดี๋ยวมาต่อ part ต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ